อันนี้คือ Solidcom SE อมรมาแกะให้ดูคือชุด 4 นะครับ มันมีชุด 4 กับชุด 5 ที่ผมสั่งมา แล้วก็เป็นหูเดี่ยว อันนี้เราจะเห็นหูเดี่ยวนะ เราสามารถซื้อเพิ่มได้หูเดี่ยวก็ 4990 ชุด 4 เราจำง่ายๆก็ได้ครับ 4 5 20 อย่างเนี้ย ชุด 5 ก็ 20,000 ชุด 4 ก็ 4 4 16 ก็ 16,000 15,000 กว่า ตัว master มันจะเป็นสีเทา สีน้ำตาลนี่แหละครับ เป็นหนัง อันนี้มันจะเบามากนะครับ ตัว Solidcom ใส่แบตเตอรี่ เราจะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะใส่รูอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือรูแบตเตอรี่ มาจาก Factory นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขแบบนี้เลย นี่มาจากโรงงานก็จะเป็นหมายเลขติดอย่างนี้นะ1 2 3 4นะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 ก็คือตัว master นี่คือ 4 หู แล้วก็ถ้า 5 หูก็ 1 2 3 4 master อันนี้ผมจะมาเพิ่มให้ดูเล่นๆ ก็คือเพิ่มหูที่ 5 ครับ ใครที่มี 4 จะทำเป็น 6 ก็ซื้อเพิ่มได้ แต่ปัญหามันคือถ้าชุด 4 กระเป๋ามันใส่ได้ 4 อาจจะต้องเปลี่ยนกระเป๋า แต่กระเป๋ามันคงไม่ยากอะไรนะครับ ชุด 4 ชุด 5 ตัวเนี้ยมันจะ pairing มาจากโรงงานแล้ว แต่ละเราจะมา pairing เพิ่ม วิธี pairing เพิ่มทำแบบไหนทำไม่ยาก เดี๋ยวเรามาเปิดตัวที่มาจากโรงงานก่อน เราใส่แบตเตอรี่เข้าไป ก็คือใส่ตรงนี้เข้าไป นี่ก็คือใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดได้เลย power on อยู่ตรงนี้นะนี่เป็นไมค์เวลาเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะกระพริบไมค์นะ เราจะเห็นว่าไมค์กระพริบ เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้ครบก่อนนะ ดูไปก่อนนะ ผมเปิดสวิตช์โอเค ถ้ามัน pairing แล้วไฟมันจะติด นั้นมันยังไม่ pairing เพราะ master มันยังไม่ได้ใส่ นี่ผมจะใส่ตัว master เข้าไปแล้ว ตัว master นี่ master เปิดนะ มันมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ เราสังเกตดูว่ามันจะมีนี่ มันจะบอก connect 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 พอ connect ปั๊บเนี่ย มันจะเป็นสีเขียว สีเขียว สีเขียว แล้วมันจะบอกไปที่หูฟังด้วยว่า connect นี่เรามาดูต่ออันนี้นะครับ นี่มันจะมีขั้วให้เราใส่นะ นี่ แล้วก็เปิดสวิตช์นี่ connect connect แล้วนะครับ เวลา connect แล้วเนี่ย ก็คือลิงก์กันหมดแล้ว 4 ชุดนี้คุยกันได้นะครับ นั้นเราจะดูเสียงว่ามันคุยกันแล้วดังไหม test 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 1 2 3 4 test 1 2 3 4 จะได้ยินเสียงไมโครโฟน เพราะว่าผมเอาหูฟังเนี่ยเสียบเข้าไปวางไว้ข้างตัวที่ผมถ่ายนะครับ ตัวกล้องที่ผมถ่าย 1 2 3 4 1 2 3 4 ได้ยินเสียงนะครับ ทีนี้เราเอาตัวหูฟังเนี่ยกลับมานะครับ เราจะเห็นว่าเรา pairing อยู่แล้ว 4 เราจะเพิ่มตัวที่ 5 เพิ่มตัวที่ 5 นะ ใส่นี่เข้าไปนะครับนะ power on เราดูไฟนะ เราหยิบไปนี่ออกไปก่อน โอเค power on เนี่ย มันจะไม่ลิงก์นะ เห็นไหมมันจะไม่ลิงก์นะ วิธีที่ทำให้มันลิงก์กันเพิ่ม กดปุ่ม up เนี่ย 5 วินาทีนะครับ คอยดูนะ มันจะติดกับพริบไฟ 3 4 5 connect แล้ว เห็นไหม นี่คือหูที่ 5 อ่ะ ลองดูว่าเสียงเข้าไหม1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าฉันอยากได้หูที่ 6 ล่ะ เอาหูที่ 6 เข้ามานะครับ หูที่ 6 เข้ามา ไม่ sync นะ ต่อให้คุณกด up ตรงนี้เพิ่มไปเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะ คอยดูนะ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าละอ่ะไม่ sync ละอ่ะไม่ sync ละ เห็นไหมไม่ sync เพราะว่ามันได้แค่ 5 หู นั้นถ้าเกิดว่าอยากจะ sync ก็ต้องปิดหูไปหูหนึ่ง ปิดไปแล้วหนึ่งหู แล้วก็มา sync ตัวนี้ต่อ <laughs> ได้แค่ 5 หูนะครับ ตอนนี้ connect ละ นั้นถ้าเรามี 2 ชุดชุด 4 เราอยากจะสลับหูเปลี่ยนหู sync ไม่ยากแค่กดปุ่มนี้ up ค้างไว้ 5 วินาที ค้างไว้ 5 วินาทีนะ มันก็จะ sync เลยเนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้ก้านมันเราเห็นสีฟ้าสีแดงเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่า mute หรือไม่ mute ยกที่ก้านได้ แล้วก็มา push to talk ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ mute โยกขึ้นไปอ่ะเวลาพูดก็เอาลงมาก็จะเป็นสีเขียว สีน้ำตาลคือ master นี่คือการทำ4หูให้เป็น 5 หู หรือว่า 5 ให้เป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 นะครับ ตอนนี้ 6 7 6 7 8 ยังไม่ได้นะครับ ได้แค่ 4 กับ 5 นั่นก็คือสูงสุดได้แค่ maximum 5 หู หูที่ 6 ยังไม่ได้ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ส่วนการชาร์จผ่านแท่นตรงนี้มี 6 ก้อนนะ มี 6 ช่อง หรือว่าคุณจะชาร์จผ่าน USB-C ที่ตัวมันก็ได้ มันมีรู USB-C อยู่ตรงนี้ นี่ ทุกตัวจะมี USB-C นี่ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกกันน้ำด้วยนะครับ สามารถกันน้ำได้นิดหน่อย บ๊ายบาย